รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์ค่ะ วันนี้เวลา หกนาฬิกาแบบนี้ วันนี้แน่นอนนะคะ เรื่องราวของรายการส่องธรรมนั้น ยังคงติดตามในเรื่องราวของการที่เราจะได้เห็นการพัฒนาการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ผ่านเรื่องราวของการทำบุญที่วัดต่างๆ วันนี้เริ่มต้นกันเลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะคำว่าพระกฐินพระราชทาน คือผ้าพระกฐินพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐิน และเครื่องกฐินแก่พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารส่วนราชการหน่วยงาน สมาคมหรือเอกชนให้ไปทอดยังพระอารามหลวงต่างๆทั่วราชอาณาจักร ในปัจจุบันกรมการศาสนานั้นรับผิดชอบจัดผ้าพระกฐินและเครื่องกฐินถวาย และวันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ณ วัดโกมุทพุทธรังสี ถนนพุทธมณฑลสายสาม เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร นำโดยพระครูโกมุทสิทธิการ ดอกเตอร์เจ้าอาวาส วัดโกมุทพุทธรังสี ให้การต้อนรับคณะเจ้าภาพ และผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมงานอย่างอบอุ่น ภายในงานนั้นมีสาธุชนผู้ใจบุญนำข้าวปลาอาหารข้าวหวานมาออกร้านรองรับผู้มาร่วมงานอย่างมากมาย มากกว่า หนึ่งร้อย ร้าน และที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งคือในงานนี้มีประชาชนจากหลากหลายพื้นที่ อันประกอบด้วยบรรดาข้าราชการพ่อค้าประชาชน หลั่งไหลมาร่วมงานกันอย่างล้นหลาม กิจกรรมเริ่มจากพุทธศาสนิกชนผู้ร่วมงานลงทะเบียน ข้าราชการเจ้าหน้าที่ตลอดจนพุทธศาสนิกชน ตั้งขบวนรอรับการอัญเชิญภาพพระกฐินพระราชทาน พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐิน ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ พิธีอัญเชิญภาพพระกฐินพระราชทานมายังอุโบสถ พร้อมอัฐบริขาร ประดิษฐานณพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายอภิศักดิ์เทพดุง กรรมการผู้จัดการบริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัด และนายติชาคงศรี ผู้อำนวยการเขตทวีวัฒนา ประธานอุปถัมภ์ พร้อมด้วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ แต่งเครื่องแบบปกติขาวพร้อมกันหน้าอุโบสถ หลังจากนั้นประธานในพิธีคือคุณโสภาสิริมณีรัตน์ ประธานกรรมการบริษัทดีดีมอลล์จำกัด รับภาพพระกฐิน อุ้มประคองภาพพระกฐินวางบนผ่านแว่นฟ้า จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย กล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน และถวายผ้าพระกฐินตามลำดับ ผู้ร่วมพิธีถวายจตุปัจจัยทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนาเป็นอันเสร็จพิธี งานนี้นับได้ว่าเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ น่าประทับใจ และเปี่ยมไปด้วยความสุขแก่ผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างยิ่ง ทางรายการขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เป็นโอกาสมิ่งมหามงคลที่สุด ที่ ในปีนี้ นับว่าเป็นปี ที่สำคัญอีกปีหนึ่งที่ เป็นช่วงเทศกาลแห่งการ ออกพรรษาแล้วก็มีการถวาย กฐินหรือผ้าพระมหากฐิน ของวัดต่างๆทั่วราชอาณาจักร ในโอกาสในปีนี้วัดโกมุทพุทธรังสี ถือว่าเป็นมิ่งมงคลที่สุดที่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพ่อรัชกาลที่สิบ ซึ่งเป็นมิ่งขวัญของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ได้ พระราชทานผ้าพระกฐิน เพื่อถวายแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสณวัดโกมุทพุทธรังสีพุทธมณฑลสายสามแห่งนี้ ถือว่าในรัชกาลที่สิบ วัดโกมุทพุทธรังสีได้รับพระมหากรุณาธิคุณ เป็นปีที่สามแล้วที่เป็นการถวายผ้าพระกฐินถวายแด่พระสงฆ์ ผู้จำพรรษาในอาวาสนี้ และวัดโกมุทพุทธรังสีถือว่าเป็น มหามงคลยิ่งใหญ่ที่สุดที่ตลอดระยะเวลาที่ ได้สร้างวัดโกมุทพุทธรังสี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีนี้ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณถวายเป็นผ้าพระกฐินพระราชทาน จำนวนสี่ครั้งแล้วในครั้งที่หนึ่งก็ปีสี่หก ในหลวงสมเด็จพ่อรัชกาลที่เก้าได้ทรงพระราชทานผ้าพระกฐินและเครื่องอัฐบริขารให้
ครับก่อนที่จะได้เริ่มแห่
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี เป็นที่ปลาบปลื้มปีติดีใจของพระสงฆ์นิกร ที่อยู่ แถวย่านนี้พุทธมณฑลสายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่ ได้รับทราบ ในพระมหากรุณาธิคุณของ พระองค์ผู้ทรงอันประเสริฐทั้งสองพระองค์ตั้งแต่รัชกาลที่เก้าจนถึงรัชกาลที่สิบ นำความปลื้มปีติดีใจ พระสงฆ์นิกรทั้งหลาย ตามต่าง ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ เราอย่างได้เห็นได้จัดกฐินลึงตลอดถึงต้น จตุปัจจัยเพื่อจะบำรุงพระพุทธศาสนามาร่วมกัน ในวัดโมพุทธังสีมากมายทุกโอกาสที่ได้รับพระราชทานผ้ามหากฐินนี้เพราะนั้น ขอพระองค์จง ทรงพระชนมิ่งขวัญยิ่งยั่งยืนนานเป็นเมิ่งขวัญของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตราบนานเท่านาน แล้วก็ ในฐานะที่เป็นพระสงฆ์นิกร พี่น้องประชาชน ก็ขอ ระลึกด้วยเทิดทูนสถาบันชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์และ เทิดทูนเกียรติศักดิ์ศักดิ์ศรีของประเทศไทย ให้อยู่คู่คนไทยคู่โลกตราบนานเท่านานและได้บุญกุศลทั้งหลายที่เราได้ร่วมกัน ได้ถวายพระราชกุศลโดยถวายถวายผ้าพระมหากฐินนี้ ก็จงขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้มีส่วนร่วมในบุญบารมีกุศลทุกครั้งในโอกาสที่วัดโกมุทพุทธรังสีมีการทำบุญก็ขอให้บุญบารมีนี้จงปกป้องคุ้มครองทุกท่านผู้เดินทางมาร่วมในงานนี้จงมีความสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัยวิบัติทั้งหลายและอันตรายทั้งปวงตลอดกาลทุกเมื่อ และขอฝากให้ท่านทั้งหลาย เป็นข้อคิดในฐานะที่เราเกิดมาเป็นคนไทย หนึ่ง ชาติไทย เป็นสีแดง รักษาความมั่นคงความแดงของเลือดเป็นสีอันเดียวกันรักใคร่สามัคคีปองดองเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เทิดทูนทุกพระองค์ผู้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยและเชิดชูพระศาสนา ตลอดถึงศาสนาอื่นๆศาสนาใดก็ตามทุกคนมีสิทธิ์นับถือศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีเมื่อเรารักศาสนาใดนับถือศาสนาใดก็จงประพฤติปฏิบัติศาสนานั้นให้ถึงแก่นแท้ชีวิตเราจะมีความสุขสำหรับอานิสงส์ของการ ทอดถวายผ้ากฐินนั้น ผ้ากฐินเป็นการทาน เป็น โอกาสแห่งช่วงออกจากพรรษาแล้วจนถึงลอยกระทงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น เป็นช่วงการทอดถวายผ้ากฐินหรือกฐินต่างๆที่ญาติโยมมีเจตนาจะถวายแก่พระสงฆ์ในวัดใดวัดหนึ่งถือว่าเป็นการทานที่ทำถือหาโอกาสได้ยาก จึงถือว่ามีมหากุศลมากนะ ถ้าใครได้ร่วมถวาย ผ้าพระกฐินตลอดถึงถวายกฐินสามัคคีเพื่อความมั่นคงสถาวรของ พุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปเพราะนั้น กฐินเป็น การทานในปีไหนๆก็จะมีแค่ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวและวัดหนึ่งวัดใดก็จะได้รับแค่ครั้งเดียวและ ไม่มีที่สองที่สามเพราะนั้นจึงถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้มา ร่วมกันถวายผ้ามหากฐินในปีนี้ขอเจริญพร
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ และหากท่านผู้ชมอยากรับชมย้อนหลังค่ะ ติดตามได้ทางทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเรา วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ